ค่ะเพื่อนๆพี่ๆคำแนะนำในการจะมาถือศีลปฏิบัติธรรมหรือว่าอยู่วัดของวัดน้ำตกหินลาดนะคะหนึ่งก็คือทุกท่านต้องนำบัตรประชาชนตัวจริงมานะคะแล้วก็2ก็คือเตรียมนะคะถ้าเป็นสุภาพบุรุษนะคะก็เตรียมยาประจำตัวนะคะแล้วก็ผู้หญิงด้วยเตรียมยาประจำตัวที่มีบางท่านเป็นความดันไขมันเบาหวานนะคะไตอะไรแบบนี้ค่ะก็ไม่มีข้อห้ามในการมาอยู่วัดนะคะสำหรับวัดน้ำตกหินลาดนะไม่มีข้อห้ามนะคะก็ให้ท่านเตรียมนะคะบางคนเป็นหอบก็เตรียมยาแก้หอบมาด้วยนะคะบางท่านก็มีโรคประจำตัวก็เตรียมยานะคะบางท่านใส่คอนแทคเลนส์นะคะก็เตรียมนะคะน้ำยาล้างคอนแทคเลนส์นะคะเตรียมคอนแทคเลนส์มานะคะยาสีฟันแปรงสีฟันสบู่ของใช้ส่วนตัวไม่มีจำหน่ายนะคะที่นี่ไม่มีขายนะคะเตรียมมาเลยนะคะแล้วก็ อุปกรณ์ดับกลิ่นที่ไม่มีกลิ่นนะคะเข้าใจเนาะหมายถึงว่าลูกกลิ้งนะคะดับกลิ่นอะไรแบบนี้ค่ะก็เตรียมมาเลยนะคะที่นี่ไม่มีขายนะคะยาสีฟันแปรงสีฟันสบู่นะคะ ผงซักฟอกเล็กๆแต่ถ้าไม่มีที่วัดมีให้นะคะ แล้วก็อยากจะแนะนำเกี่ยวกับ ปลั๊กสามตาควรนำมาแต่ว่าไม่ต้องยาวมากนะคะเพราะว่ากระเป๋าของผู้มาปฏิบัติธรรมจะหนักเกินไปนะคะแล้วก็กาแฟที่ท่านทานนะคะปกติท่านทานยี่ห้ออะไรกันก็ถ้าท่านติดกาแฟติดชาเขียวเงี้ยค่ะก็นำมาเล็กๆน้อยๆแต่ทางวัดจริงๆเราก็มีให้ค่ะเพราะว่าหลวงพ่อเนี่ยก็ ซื้อมาอยู่แล้วไม่ได้เรียกซื้อเนาะบางทีบาก็ส่งมาถวายท่านด้วยอะค่ะแล้วก็มีหลายๆท่านที่เป็นโยมอุปถากนะคะก็ถวายกาแฟชาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเราต้องใช้เยอะเนาะเพราะว่าเวลาเรานั่งสมาธิเราก็จะง่วงอะนะคะ ค่ะต่อไปก็คือนอกจากสตังค์ก็อาจจะเอามานิดๆหน่อยๆนะคะถ้าท่านใดไม่มีก็ไม่ได้ว่าอะไรนะคะก็เรื่องเงินเป็นต้องเก็บไว้ให้ดีนะคะก็หากระเป๋าสะพายที่เวลาเราไปปฏิบัติธรรมตามเดินจงกรมนะคะเราก็พกสตังค์ไปด้วยนะคะที่นี่ไม่ได้จะยึดโทรศัพท์นะคะแต่ว่าถ้าเกิดเป็นช่วงที่เทศกาลการบวชมีกำหนดบวชเนี่ยเป๊ะอยู่เช่น การบวชวันพ่อวันแม่ของที่นี่อย่างเงี้ยค่ะหรือว่าการบวชปีใหม่การบวชสงกรานต์การบวชอายุของท่านรองเจ้าอาวาสเงี้ยค่ะเขาก็จะมีหนังสือมาแบบเนี้ยจะยึดโทรศัพท์นะคะก็ขอให้วางแผนกับที่ทำงานวางแผนกับที่บ้านก่อนนะคะว่าจะไปถือศีลที่วัดอยู่3วันเนี่ยบอกเล่า90ให้ทราบก่อนนะคะจะได้ไม่มีปัญหาเรื่องที่ทำงานด้วยไม่ใช่ว่าหายไปเฉยๆนะ ค่ะ อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรก็คือบางท่านเนี่ยไม่มีรถมานะคะ ก็ให้นัดแนะรถนะคะ ที่จะเดินทางมาถึงที่เนี่ยว่ามีรถอะไรบ้างจะมารับฉันหน่อยกี่โมง บอกเวลาให้ชัดเจน แล้วโทรไปกำชับก่อนที่จะมาบวชให้แน่ชัดนะคะ จะได้ไม่มีปัญหาว่าไม่มีใครมารับอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ควรจะมารับก่อน 3 โมงเย็นก็จะดี เพราะว่าที่นี่ก็มืดเนาะ ความมืดอะค่ะ มันก็อันตราย แล้วก็อาจจะมีงูเงี้ยวเขี้ยวขอด้วยนะคะ เพราะที่นี่เป็นป่าเนาะ ข้างบนเนี่ยเป็นป่านะคะ แล้วก็มีเก้งมีกวางด้วยนะคะ โอเค ก็ยังนึกไม่ออกนะว่าเราจะรับอะไรเพิ่มเติมเวลาที่เราต้องเดินทางมาวัด เดี๋ยวยังไงบัสจะทิ้งข้อมูลรายละเอียดไว้เผื่อเป็นการช่วยเหลือเพื่อนๆพี่ๆนะคะ ที่จะมาปฏิบัติธรรมแล้วก็สะดวกต่อการเตรียมของ เดี๋ยวจะเขียนใบเช็คลิสต์ไว้ให้นะคะ ที่ง่ายต่อการปฏิบัติธรรมนะคะ โอเค อยากติดต่อปฏิบัติธรรม ติดต่อด้านล่างบาสทิ้งเบอร์โทรศัพท์รองเจ้าอาวาสไว้ หรือว่าติดต่อส่วนตัวกับวัดมาได้เลยค่ะ พวกเราไม่ได้จ่ายตังค์ไม่ต้องเสียตังค์นะคะ ทำบุญร่วมกันนะคะ ธรรมะสวัสดีค่ะ